ตอนนี้กำลังทำการล่นไม้ ล่นไม้ไผ่ ในการใส่เห็ดเปล่า โดยทีมงานสร้างกวน เรากำลังล่นไม้ไผ่ให้มันแห้ง
กบกบ
ตอนนี้กำลังทำการล่นไม้ไผ่ ขาสล
โอ้วัดก็เบ็ด อ่า โลกแม่ง
หลังจากล่นแล้วก็จะทำการเด็ดบาด ทำการเบ็ดให้ตรง ไว้ใส่หลักงาม เอาตรงๆเอาตรงๆ ใส่อุปกรณ์พื้นบ้านนี่นี่ ตัดไปไผ่ให้มันตรง นี่จากโง่ๆของเสียละนี่ ตัดเข้ามา อ่าครับงัดไป อ่าตัดมางัดเออมาละ อ่า โอ้ส่งคือพะโลเว้ย <laughs> เอาเสร็จสิ้นเรียบร้อยหลังจากกลุ่มเห็ดงุ่มนี้เห็ดกับสร้างกวน เบาอีแกกขนาดความกว้างขนาดสี่เมตร เออพี่ใส่ทำท้ายยกให้มันติงให้เห็นเข้าโค้งที่ชัดกันนะ
สี่
อ่านี่
สี่เมตร
นี่คือโครงสร้างของเบาอีแกก อ่ายกขึ้นให้มันวิดดินจักหน่อยเบิ่งเอวมัน เออนี่นี่คือเอว
โอ้ยผม
โอ้ นี่คือโครงสร้างของบาวอีแกก ที่จะทำการเทสทดสอบ เมื่อนี่ได้ทำการตัดปลายไม้ ทุกอย่างว่ามีการเหลาล้วนแล้วแต่ใส่ปลายไม้ ปลายไม้ไผ่เลี้ยงล้วนๆนี่ ตัวนี้ก็ ล่ำไม้ไผ่คักๆเลยนี่บ่ได้โตพีต้มน่องเลยนี่เบิ่งว่าจะล่ำดาบหรือที่นี่ <laughs> อ่าที่การ การมัดเขา คือการตัดเอาปลายไม้แล้วก็มาขันต่อกัน ขันต่อกันสวยเขา ให้เรียบร้อยนี่ มัดใจกันแบบนี้นี่
สัดส่วนออกมา
ตามสัดส่วน เพราะว่าใส่วีซ่าเก่าที่เคยเฮ็ดเมื่อสมัยสิบกว่าปีก่อน นี่ทุกอย่างจะคือกันอาตามลงมานอนเลยบ้าง อ่าจะให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆกันนะ อึ๊บ นี่ ตัวนี้บ่มีสัดส่วน บ่มีสัดส่วนมาตรฐานเพราะว่าเอาตามความเหมาะสมเอาตามไม้ที่ที่มีน่ะนะ บ่ทันได้วัดอยู่เขาก็มัดใส่ฟางมัดเป็น เขาเรียกว่าเป็นโมเดิร์นซะก่อน นี่กงกลางก็เป็นไม้ไผ่ สวยหัวออกจักหน่อย เพราะว่า หลังจากมัดโค้งแล้วนี่ จะให้มันแห้งมังๆจักหน่อยให้ อ่าให้ไม้ไผ่นี่มันถือแดดจักมือหนึ่งสองมือ นะ แล้วก็จะมาทำการเก็บ โดยการใส่ผ้ามาเคี่ยนแถวนี่เคี่ยนเป็นเปาะเป็นเปาะ แล้วก็จะหยอดกาวห่อน เพื่อป้องกัน อ่า มันหลุดมันหลุยมันสีกมันหัก ว่าตัวนี้จะเป็นตัวรับแรงต้านของ ของลมนะ ใส่ปลายไม้ทั้งหมดเฉพาะกงกลางเฉพาะแม่มันนี่ใส่อยู่ประมาณสี่ปลาย สี่ปลายแล้วก็หางเหวอ ก็ได้ใส่ปลายอีกคือกัน หางเหวอก็บ่ได้เหลานะนี่เอาปลายไม้ไผ่หน่อยเลย นี่เอาปลายไม้ไผ่หน่อยเลย เป็นลักษณะแบบนี้ สูตรสูตรนี้ก็คือว่าหลังจากเฮ็ดโค้งแล้วนี่ นี่คือความลาดเอียง จะมีการจับปลายปีกตรงนี้ นี่เอามือจับปลายปีกด้านนี้กับปลายปีกด้านนี้ แล้วจะให้มันเหินลักษณะแบบนี้นี่ นี่เฮาเอาแตะปลายปีกสองข้างยกขึ้นให้หัวมันเฉิดให้มันเหินลักษณะแบบนี้หน่อยนะนี่มันเหินแบบนี้ จะลองเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ บ่มีสดบ่มีสัตว์มีส่วนบ่ทันได้วัดหยังทั้งสิ้นนะนะ นี่คือจะเฮ็ดแล้วใหม่ๆติดตามผลงานกันว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเบาอีแกนขนาดสี่เมตร กว้างสี่ยาวสี่ แม่มันก็นี่แม่มันก็ยาวสี่เมตร แม่มันก็ยาวสี่เมตร กงความกว้างแม่มันนี่ก็ จากปีกหุบพุ่นฮอดปีกฟังทั้งพี่ก็สี่เมตรคือกัน ก็หางเหวอจากหันลงมากับบ้านในวัดอยู่นี่ว่ามันเลิกมันกว้างส่ำใดแต่ว่าแม่มันนี่ ฮอดตัวนี้ตัวนี้เอาไว้ถ้าจับเวลาที่โยนเอาเอาไว้ถ้าเป็นตัว control ยามโยนขึ้นก็ต้องมีผู้หนึงมาจับอยู่ทางหลังนี่ซิกหาหม่องบ่ให้มันหัวสักสินะ ติดตามผลงานหลังจากมันแห้งแล้วจะทำการติดว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเมื่อใดมีลมปล่อยแน่นอน <laughs> ที่เป็นจังไดโปรดติดตามบ่ได้ต้มพี่ต้มน้องตัวนี้บ่มีสูตรมีส่วนอ่าอาศัย อ่าความมาตรฐานคือ การชั่งชั่งปีกสองข้างให้เหินหน่อยนึงน่ะนะแล้วก็จะปล่อยเลยว่าสิเป็นลักษณะแบบใดติดตามผลงาน สิทิลีหรือลำดาบหรือสิหันปานบกปินหรือสิเป็นไห้ของพญวัดมือนั่น <laughs> ติดตามผลงานกันไว้ เออเฮ็ดง่ายๆดอก อืม อ่ะยกมือกันนะ ตัวนี้เป็นภาพมุมกว้างบ่ทันได้ติด ให้สังให้พี่น้องสังเกตเห็นว่ามีความใหญ่อยู่พอประมาณ อ่า นี่กว้างขนาดสี่เมตรละไป เป็นบาวอีแกกที่แรกว่าสิเฮ็ดบาวอีลูกกันล่ะพอดีกงกลางมันสั่นน่ะนะก็เลยมันมันเฮ็ดบ่ได้ก็เลยใส่บาวอีแกกซะว่าซั่นถามว่าบ่ขึ้นเฮาก็ใส่หางเอานะ <laughs> อ่าติดตามผลงานที่เป็นลักษณะแบบใด แล้ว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 โค้งบาวอีแกกขนาดสี่เมตร ตัวเห็นบ่หุ่นเทิงเครื่องเทิงเครื่องไปแล้วไปแล้วรอการติดบัตร ที่เป็นรูปลักษณะแบบใด หลังจากมัดแล้วไปไหม สิเอาไปพึ่งใส่แดดใส่หยังไว้ให้มันสิ มังมังจังหน่อยพูดพูดไปเดินพูดเดินเดินหนามมิม เออ มันสิใส่วิชาการดึงจากคน อ่า หลังจากมันแห้งแล้วก็จังสิมาทำการ เดินเสือกเบาไหม ใส่กระสอบปูน จักสิบสอบแล้วนี่ อ่านั่น นอนลงไว้มั้ง อ่า นี่ เอ้ยขากลายป่าน ของแท้เลย อ่าแข่งบันผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดขนาดสี่เมตรนี่มาท้าดวลกันโลดบัน อ่าบ่ได้แข่งแต่งไฟบันแข่งเบาเข้าไป <laughs> เออ